สวัสดีครับ ผมครูปั๊มจากช่อง Pump Up นะครับ ช่องที่จะช่วย up skill ของเพื่อนๆ ในด้านของการทำ Presentation ให้ smart แล้วก็เท่ยิ่งขึ้นนะครับ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของการประสบความสำเร็จสำหรับคนที่อาจจะเรียนมาน้อย หรืออาจจะเรียนในสถานสถานการศึกษาที่ไม่ได้เด่นไม่ได้ดังนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมจริงผมก็ไม่ได้จบสูง หรือว่าเรียนในสถานศึกษาที่ดังๆของรัฐบาลนะครับ ผม ก็เลยใช้วิธีการที่เราเรียกว่าในสมัยของผมเนี่ยเราเรียกกันว่า copy and develop นะครับ ก็คือวิธีการของผมเนี่ยคือผม copy ท่าทางไม่ว่าจะเป็นท่าทางนะครับท่าทางในการ present หรือว่าตัว presentation ของคนที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ ผมใช้คำว่า copy ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนที่เก่งขนาดนั้นนะครับ ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ผมจำท่าทางจำวิธีการพูดจำน้ำเสียง แล้วก็ ดูตัวสไลด์ที่เขาทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะไปได้ค่อนข้างไวกว่าคนที่ เริ่มมารุ่นเดียวกันนะครับ หลังจากที่ผมจำท่าทางผมทำอะไรผมก็เอามาฝึกนะครับ ในการ present แล้วก็การทำตัวสไลด์ Presentation นะครับ ให้เหมือนกับ คนคนนั้นเลยที่เป็น role model ของผมนะครับ ก็คือผมพยายามที่จะหาพวก role model นะครับ แล้วก็ act ให้เป็นแบบเขาเลยนะครับ พยายามเป็นแบบเขาก่อน แล้วเดี๋ยวคุณก็จะเป็นเอง นะครับ สุดท้ายคุณก็จะเป็นคนคนนั้นเองนะครับ ก็คือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแบบเขานะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นเป็นเทคนิคเป็นทิปอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้เรียนจบในสถานศึกษาดังๆอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าไม่ได้เรียนมาสูงนะครับ ผมก็แนะนำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นก่อน แล้วก็ทำแบบนั้นเลยนะครับ act แบบนั้นเลย แล้วก็ถึงจะมีแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิค สาม อย่างนะครับ ก็คือ be do have นะครับ เป็น ทำแล้วก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิค สาม อย่างนะครับ ก็ลองไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้กันดูนะครับ แล้วก็ลองไปทำให้ดีทำให้เก่งกว่าผมนะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนทำได้นะครับ ผมครูปั๊มนะครับ ถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะมาคอยกดไลค์แล้วก็ตอบทุกๆคอมเมนต์ทุกๆคนเหมือนเดิมนะครับ ครับ ผมครูปั๊มครับ